โอเค อย่างนั้นเราลุกขึ้นยืนนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ นะครับ ก็พี่น้องมีอิสระในการนมัสการพระเจ้านะครับ มีอิสระในการนมัสการพระเจ้า เพลงนี้ชื่อว่าเราสุดจะยินดี เออบอกกับคนข้างๆยินดีมากๆที่เจอวันนี้ ใช่ นะฮะ คือคือผมได้เห็นถึงพัฒนาการแล้วก็หลายอย่างที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนนะครับพอแต่ละคนมานมัสการพระเจ้า แล้วก็ได้รับการปลดปล่อยและได้รับการเยียวยาได้รับการรักษา หลายคนเปลี่ยนเครื่องแต่งกายไปใหม่เลย จากสีที่มันทึบๆแล้วก็สีที่มันดูเศร้าๆหน่อยนะมันเริ่มสดใสขึ้น นะฮะก็หันไปมองคนข้างๆเสร็จแล้วบอกว่าเธอสดใสมากๆวันนี้ เออ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าไปด้วยกันครับเราร้องเพลงด้วยกัน พี่น้องครับเราช่วยกันตบมือไปด้วยกัน เราสุดจะยินดี ในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์มาบังเกิด เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกาเราสุดจะยินดี เราสุดจะยินดี ในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์มาบังเกิด เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกาพระองค์ พระองค์ทรงช่วยเราทุกสิ่งทรงรู้และทรงรักจริง ไม่แน่งนายและไม่เคยทอดทิ้งนี่คือรัก
สุดรักพระองค์
อืม สุดยินดี ในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์มาบังเกิด เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกาเราสุดยินดี เราสุดยินดี ในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์บังเกิด เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกาพระองค์ทรงช่วยเราทุกคน พระองค์ทรงช่วยเราทุกสิ่งทรงรู้และทรงรักจริง ไม่แน่งนายและไม่เคยทอดทิ้งนี่คือรัก
สุดรักพระองค์
อาเมน สุดยินดี ในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์
บังเกิดมา
เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกาเรารอด เรารอดบาปพ้ ภัยทั่วโลกาเรารอด เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกา เอเมนตบมือกับพระเจ้าด้วยกันครับ เนาะก็เมื่อวานอุตส่าห์ซ้อมดนตรีซะดิบดี คนนำก็อีกคนหนึ่งนะจริงๆแล้วนะแต่เชื่อว่า เชื่อว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ให้นะครับอาเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเรายกเสียงขึ้นในอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับพระองค์เจ้าข้าเราขอสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าทรงโปรดประทานความสุขพระองค์ทรงโปรดประทานสันติสุขให้กับเราพระองค์ทรงเป็นความหวังของพวกเราพระองค์ทรงเป็นสันติสุขพระองค์เจ้าข้าความสุขที่จะเกิดขึ้นในวันคริสต์มาสจะไม่หยุดเป็นแค่วันคริสต์มาสแต่เราจะเป็นความสุขที่สดใหม่ทุกเช้าสุขใหม่ทุกวันขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำด้วยพระองค์เจ้าข้าเราขอสรรเสริญพระเจ้าเราขอยกย่องพระนามพระเจ้าเพราะในพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระสัญญาที่พระองค์ได้ทรงบอกว่าที่ใดที่มีการเอ่ยพระนามสองสามคนขึ้นไปพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ที่นั่นพระองค์เจ้าข้าวันนี้เราเอ่ยพระนามของพระเจ้ามากกว่าสองสามคนพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเรายืนอยู่เคียงข้างกับเราโอบกอดเราไว้ด้วยความรักที่มาจากพระองค์พระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์มอบให้กับพระองค์ในนามพระเยซู อาเมนความสุขวันคริสต์มาส ช่วยตบมือไปด้วยกันครับ สุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจเป็นวัน เป็นวันลื่นเริงแก่ท่านและนำปีแห่งความสุขบนแผ่นดินบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ความยินดีความยินดี เป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้สันติสุขสันติสุข เป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้อีกรอบด้วยกันความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันลื่นเริงแก่ท่านและนำปีแห่งความสุขบนแผ่นบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ ชีวิตสม บูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความยินดี เป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้สันติสุข เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ความสุข ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้ความสุข งบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้เอเมน นะครับเนื่องจากว่าเราเตรียมตัวที่จะให้พระคุณของพระเจ้าที่จะเต็มเปี่ยมล้นเนาะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้เข้ามาเปลี่ยนในชีวิตของเราเป็นภาพที่ดีๆพระเจ้าได้จัดเตรียมหนทางทุกอย่างไว้ให้กับเราอาเมน บอกกับคนข้างๆพระเจ้าดี ตลอดเวลา บอกกับคนข้างๆอีก พระเจ้าดี ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
เอาร้องเพลงนี้ไปด้วยกันพระเจ้าดีตลอดเวลา พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉัน พระเจ้าดีพระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ชายพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลาพระเจ้าดีอีกรอบด้วยกันครับ พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉัน พระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ชายพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยเกิดขึ้น บอกกับคนข้างๆนมัสการพระเจ้าอย่าเครียด คือคือเหมือนกับประมาณฟีลแบบประมาณ เครียดมากเหลือเกิน คือคือพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขนะและพระเจ้าพระองค์ทรงดี ถ้าถ้าเราจะตบมือพระองค์ไม่ได้ว่าอะไรกับเราอาเมน เนาะฉะนั้นให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี นมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจที่เราจะยอมให้กับพระเจ้าแล้วก็มีความสดชื่น ร่าเริงแจ่มใส นะครับก็ไม่ต้องเครียด ดนตรีมีอยู่แค่นี้เพราะว่า เกิดเกิดอุบัติเหตุ ก็ดนตรีเราก็เลยได้อยู่แค่นี้ไม่เป็นไร นะครับถ้าเกิดเราได้ถ้าเราได้แค่นี้แล้วก็เรานมัสการพระเจ้าแค่นี้นะ คือทุกคนนะครับถ้าเกิดทุกคนเราใช้ ใช้ให้ตัวเราเองเป็นเครื่องดนตรีอ่ะ มันมันจะเริ่มมันจะเริ่มเป็นเครื่องดนตรีที่มีชีวิต มันจะเป็นเครื่องดนตรีที่ทุกคนช่วยกันร้องทุกคนช่วยกันตบมือทุกคนช่วยกันสรรเสริญพระเจ้าแล้วมันจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งอาเมน ลองดูนะครับลองดูเราตบมือไปด้วยกันไป พระเจ้าดี ตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉัน พระเจ้าดี ตลอดเวลา ในราตรี ที่มืดแสงพระองค์ชายพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลาพระเจ้าดีอีกรอบด้วยกัน พระเจ้าดีพระเจ้าดี ตลอดเวลาตลอดเวลา ใส่บทเพลงสรรเสริญอยู่ในใจ ของฉัน พระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลาตลอดเวลา ในราตรีที่มืดแสงพระองค์ชายพระเจ้าดีพระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา อาเมน อาเมนเราขอบคุณพระเจ้านะครับพระองค์ทรงดีอยู่กับเราตลอดเวลา และเมื่อ เรานมัสการพระเจ้านะครับเรามีการเอ่ยพระนามของพระเจ้าสองสามคนขึ้นไปพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยกับพวกเรา นะครับไม่ไม่ว่าจะนมัสการพระเจ้าคือคือพระเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่ที่จำนวนคนพระองค์ว่าสองคนสองคนก็รู้ละ รู้แล้วนี่คือพระเจ้าอยู่ด้วยคือรู้ที่สุดแล้ว แล้วก็ดีที่สุดเมื่อเรานมัสการพระเจ้า นะครับพี่น้องครับให้เราหลับตาลงด้วยกันครับ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำ ให้พระเจ้าได้ทรงนำในชีวิตของเรา ให้เราได้เดินผ่านไปด้วยกันให้เราได้ก้าวไปด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าและเมื่อเราติดสนิทอยู่กับพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ทรงทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราพระองค์ทรงทำ เพื่อให้เราไม่เหมือนเดิมพระองค์เจ้าข้า อาเมน พระองค์พระเจ้า ชื่อฉันอยู่ในพระทัย ทรงเห็นเงาฉัน อยู่ในพระเนตรพระองค์ ใจเป็นเพราะฉัน นั้นดีเหนือใครใคร แต่โดยพระคุณ ที่พระองค์ประทานแก่ฉัน อาจมีบางครั้งที่เราล้มลง ที่ฉันนอนแรงล้มลง ทรงอุ้มโอบฉัน ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป แทงโอบกอดฉัน ด้วยความรักยิ่งใหญ่ ความรักพระองค์ ช่างล้ำค่าสะใจ พระองค์เพียงผู้เดียวคู่ควรคำสรรเสริญ พาเกียรติเป็นของพระองค์ กางเขนสำหรับฉัน นั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม เยซู เพลงนี้เป็นชื่อเพลงว่าล้ำค่า พระองค์ได้ทรงอยู่กับเราและพระองค์ได้ทรง บันทึกชื่อเราไว้ และพระองค์ได้ทรง อยู่กับเราในขณะที่เราล้มลงในขณะที่เราอ่อนแรง พระองค์ทรงคอยโอบกอดเราไว้ด้วยตลอดวันเวลา พระองค์ได้ทรงมองเห็นเราว่าเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่สมควรที่จะเป็นลูกของพระองค์โดยไม่มีข้อแม้ อาจมีบางครั้ง ที่ฉันนอนแรงล้มลง ทรงอุ้มโอบฉัน ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป ด้วยความรักยิ่งใหญ่ ความรักพระองค์ช่างล้ำค่าอัศจรรย์ พระองค์เพียงผู้เดียวคู่ควรคำสรรเสริญ พระเกียรติเป็นของพระองค์กางแขนสำหรับฉันนั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม พระองค์เพียงผู้เดียวผู้ควรคำสรรเสริญ พระเกียรติเป็นของพระองค์กางแขนสำหรับฉันนั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม พระองค์เพียงผู้เดียวคู่ควรคำสรรเสริญพระเกียรติเป็นของพระองค์กางแขนสำหรับฉัน นั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชา
พระนาม
เยซู พระองค์เจ้าข้าเราขอขอบคุณพระเจ้าเราขอสำนึกในพระคุณของพระเจ้า ที่เรายืนอยู่ ที่นี่ได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังที่เราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เองเป็นผู้อนุญาตและทรงทำให้เราที่สามารถเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลัง พระองค์เจ้าข้าไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆเลยที่เราจะยืนอยู่ได้ด้วยกำลังของตัวเราเองแต่มันเป็นเรื่องง่ายถ้าเกิดเรายืนอยู่ด้วยกำลังของพระองค์พระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าและเมื่อเราเห็นคุณค่าของการนมัสการพระเจ้าและเมื่อเราเห็นภาพของพระองค์ในชีวิตของเราที่จะปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นเราจะเป็นเหมือนกับพระองค์พระองค์เจ้าข้าเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาโอรากาชันตราดาฮาเลลูยา พระองค์ผู้เดียว คู่ควรคำสรรเสริญพาเกียรติเป็นของพระองค์กางเขนสำหรับฉันนั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนามพระองค์ผู้เดียวคู่ควรคำสรรเสริญ พาเกียรติเป็นของพระองค์กางเขนสำหรับฉัน นั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม เยซู พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้า พระนามของพระองค์สมควรที่จะได้รับการสรรเสริญแต่เพียงผู้เดียว เราขอบคุณพระองค์เรามอบให้กับพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน บอกกับคนข้างๆครับว่า พระเจ้าเห็นคุณค่าในตัวคุณมากมาก อาเมนเชิญพี่น้องนั่งได้ครับ